สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ 4U2 นะคะ มาแต่งเป็นลุคนี้ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็มีทั้งของใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ และก็เป็นของที่ฟี่เนี่ยใช้แล้วก็ชอบมาโดยตลอดของทางแบรนด์ค่ะ ก็อยากจะมาหยิบยกแล้วก็แต่งให้ทุกคนดู นอกจากนี้นะคะฟี่ก็จะมาทดลองใช้แป้งตัวใหม่ของเขาค่ะ นั่นก็คือแป้ง Perfect Skin illuminating Powder ค่ะ เป็นแป้งสูตรผสม shimmer ตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีออร่า ช่วยเปิดไฟให้ผิวปกปิดติดทน แต่ให้ความสบายผิวไม่หนักหน้า แถมยังบอกไว้ด้วยนะคะว่าจะสวยแบบเนี้ยตลอดทั้งวันไม่มี drop ฟีก็เห็นคำเคลมขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนว่าฟีไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากทางแบรนด์นะคะ แต่ด้วยความที่ 4U2 เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่พัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็มีความ up to date ส่วนตัวแล้วฟีเนี่ยชอบผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ 4U2 นะ เพราะว่าคุณภาพดี pigment สีแน่น แล้วก็ราคาน่ารักเข้าถึงได้ง่าย โดยวิธีการใช้แป้งตัวนี้นะคะฟีจะใช้วิธีการลงที่แตกต่างกันค่ะในหน้าแต่ละฝั่ง โดยฝั่งนี้นะคะฟีจะใช้แค่แป้งของเขาคู่กันกับพัฟที่เขาให้มา เพื่อดูประสิทธิภาพในการปกปิดในการอำพรางรูขุมขนของเขานะคะ ส่วนหน้าฝั่งนี้ค่ะฟี่จะใช้คู่กันกับคอนซีลเลอร์แล้วก็ใช้วิธีการลงแป้งโดยการใช้แปรง buff ค่ะ ฟี่จะลองลงตรงช่วงบริเวณที่หนาก่อน แล้วก็เน้นปกปิดตรงช่วงที่เป็นรอยนะคะ ส่วนตัวแล้วฟี่ไม่ถนัดกับการใช้พัฟแบบนี้เลย รู้สึกมันเหมือนจะหลุดมือ แล้วด้วยความที่มันเป็นพัฟแบบเนี้ยฟี่รู้สึกว่ามันแห้งๆบางทีเรากดหนักกดเบาไปรู้สึกว่ามันจะเสียดสีผิวได้ ก็จะค่อยๆเติมเนื้อไปเรื่อยๆนะคะที่ต้องการการปกปิดก็เน้นย้ำหลายๆรอบ การปกปิดดีขึ้นมาประมาณ 10% ถ้าฟี่มองในกระจกนะ ก็จะเริ่มเห็นความเป็น shimmer วิงวิงแล้วค่ะ ค่อยๆลงทีละจุด รอยคล้ำใต้ตา คือข้างนี้ฟี่จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ก่อนการทำรีวิวเมื่อวานฟี่ก็มาร์กหน้าก่อนนะคะ เพราะกลัวว่าหน้าจะแห้งเกินไป ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฟี่เทียบหน้าให้ดู ข้างที่ลงแล้วและข้างที่ยังไม่ได้ลงค่ะ การปกปิดดูดีขึ้นมาประมาณ 40% อย่างมันดูเหมือนแบบเบลอนวลขึ้นนะคะ แต่ถามว่าความคล้ำใต้ตาอะไรพวกนี้ยังรู้สึกว่าการปกปิดยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฟี่จะซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ
นี่
แอบไปจับตรงที่จมูกแห้งนะคะ นี่ขนาดว่าเตรียมผิวมาแล้วนะ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้ไหม ความ shimmer มันกระจายทั่วหน้าไปหมดเลยค่ะ รอยสิวนะ พยายามกดย้ำหลายรอบเลยค่ะ ก็ปกปิดได้แค่นี้แหละ พี่ก็ลงทับไปหลายรอบเลยนะคะ เพื่อต้องการ coverage แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้สบายหน้ามากๆเลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าลงแป้งอะไรไป ไม่รู้สึกว่าทำให้หน้าแห้งเพิ่มขึ้นนะคะ ถามว่าความเล่นแสงนะด้วยความที่ shimmer กระจายทั่วหน้าขนาดนี้นะ ก็ไม่ได้รู้ว่าผิวมันเปล่งประกายอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับตัว shimmer ที่วิงวิงวิงไปทั่วเนี่ย ถือว่าเล่นแสงน้อยค่ะ เป็นชิ้นชีนิดเดียว ทีนี้ส่วนหน้าฝั่งนี้นะคะ พี่จะใช้คู่กันกับคอนซีลเลอร์ค่ะ แต้มคอนซีลเลอร์ลงไปก่อนตรงบริเวณใต้ตา แล้วก็ตรงบริเวณรอยสิว หลังจากนั้นค่อยใช้แป้งพัฟของ 4U2 ค่ะ คอนซีลเลอร์ที่พี่จะใช้นะคะเป็น The Sam รุ่นใหม่ค่ะ โปะลงไปตรงช่วงที่เราต้องการการปกปิดเพิ่มเติมค่ะ หลังจากนั้นพี่จะใช้แปรง buffer ของ Real Technique ค่ะ วางที่ฝ่ามือนิดนึงค่ะก่อนใช้ กดลงไปตรงช่วงบริเวณที่หนา และตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้ค่ะ พี่จะคอยเติมแป้งเรื่อยๆนะคะ ก็จะลงแป้งเยอะที่สุดตรงช่วงบริเวณที่หนาค่ะ และเอาที่เหลือๆเนี่ยค่ะ กระจายลงไปตรงช่วงบริเวณที่บาง เรียบร้อยแล้วค่ะ กับการลงผิวด้านนี้เนาะ สังเกตว่าพอลงด้วยคอนซีลเลอร์แล้ว ผิวดูสวยเลยค่ะ เวลาอยู่ในกล้อง ทีนี้พี่ขอดูกระจกก่อน ผิวในกระจกก็สวยนะคะ แต่จะมีตรงช่วงจมูกเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเบลอรูขุมขน ไม่ค่อยทำหน้าที่อะไรเลยอะไม่เนียนเท่าที่ควร แต่ก็ดูดีกว่าข้างที่ใช้พับอย่างเดียวนะ หลังจากที่ฟี่ได้ลงผิวให้ทุกคนได้ดูกันไปนะคะ ก่อนหน้านี้ฟี่ได้มีการทดลองใช้แป้งตัวนี้จริงๆแล้วนะ โดยส่วนตัวฟี่คิดว่าพับที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ยังก้องแก๊งไปนิดนึง ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้น กลับทำให้รู้สึกว่ายากแล้วก็ช้าขึ้นนะคะ ด้วยความที่จับพับไม่ค่อยถนัดแล้วก็ตัวเนื้อพับอะค่ะ มันจะมีความหนึบๆฝืดๆนิดนึง แล้วด้วยความที่ฟี่เป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนะคะ พอใช้ตัวเนี้ยกดไปบนผิวหลายๆรอบเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่สบายผิวนะคะ มันมีความเสียดสีเล็กน้อย ฟี่ก็เลยแนะนำว่าถ้าจะใช้ตัวเนี้ยให้ใช้คู่กับแปรงหัวแน่นๆ จะทำให้ลงผิวได้ง่ายกว่า แล้วก็เข้าซอกซอนไปในทุกรูขุมขน ส่วนในเรื่องของการปกปิดนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ายังทำออกมาได้ไม่ดีนะคะ ส่วนตัวฟี่คิดว่าเหมาะกับคนที่ผิวดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากใช้อะไรที่ปรับสภาพผิวให้ดูผ่องขึ้นมา แต่ทั้งนี้ฟี่คิดว่าด้วยความที่เขามี shimmer ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เม็ดใหญ่อะค่ะ แต่ทั้งนี้มันเห็นอยู่ที่หน้า มันไม่ได้ลงไปแล้วแบบหายไปอะค่ะ เราก็ทำให้ผิวเรา เปล่งปลั่งขึ้นมาแต่อันนี้เรายังเห็นอยู่ดังนั้น ถ้าใครที่มีรูขุมขนกว้างฟี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะผ่านไประหว่างวันเนี่ยมันขึ้นมาเลยว่า shimmer ไปเกาะตามร่องรูหรือว่าตรงผิวที่มีความขุยความลอก โดยทางแบรนด์นะคะก็ทำด้วยกันออกมาทั้งหมด 2 เฉดสีค่ะ เป็นสีเบอร์ 01 นูดแล้วก็สีเบอร์ 02 Sand จริงๆมันก็ดูเหมือนจะครอบคลุมนะแต่ฟี่รู้สึกว่าอยากให้ทำ range สีให้เยอะกว่านี้นะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์นอกจากนี้มันก็จะมีความเป็น undertone เหลือง โดยส่วนตัวที่ฟี่ได้สอนนักเรียนแต่งหน้ามานะคะ ก็ยังมีคนไทยอีกหลายคนที่มีความเป็น neutral ก็อยากจะให้ทางแบรนด์เนี่ยลองพัฒนาตรงนี้ดูนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคนผิวขาวอมชมพู หรือแม้กระทั่งคนผิวสองสีที่มีความอมชมพูก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ทางนี้ส่วนในเรื่องของการคุมมันนะค่อนข้างทำได้โอเคเลยค่ะ โดยที่ผิวของฟี่เนี่ยค่ะ ปกติตรงช่วงนี้จะสามารถผลิตน้ำมันได้เลยโดยเฉพาะในวันที่ร้อนนะคะ แต่ที่ฟี่ได้ลองทดสอบดูก่อน ตั้งแต่ช่วงสายค่ะ 10 โมงไปจนถึงแบบ 4 ทุ่มเลยนะฟี่แต่งหน้าวันนั้นนะคะ ยาวนานมาก ตรงช่วงเนี้ยก็มีการผลิตน้ำมันขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แต่ว่ารูขุมขนจะดูกว้างขึ้น เดี๋ยวยังไงฟี่ก็จะมีถ่าย demo ของวันนี้ด้วยนะคะ ว่าระหว่างวันในช่วงเย็นแล้วก็ก่อนล้างหน้าเนี่ยผิวเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะก็จะเป็น item ดังของเขาเลยค่ะ นั่นก็คือ 4U2 Brow Coat เป็นเจลใสปัดคิ้วนะคะ ที่ช่วยทำให้คิ้วของเราเนี่ยดูมีมิติ ใครที่ชอบงานคิ้วอุยอยากจะล็อกคิ้วนะคะ ให้ดูตั้งสวยตลอดทั้งวัน ฟี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยดีเกินราคาค่ะ คือจริงๆฟี่จะมีของตัว Benefit ด้วยนะ ซึ่งเป็นตัว Brow Setter ค่ะ อันนั้นก็ล็อกได้ดีแต่ทางเนี้ยพอฟี่ได้มาลองของ 4U2 ก็ล็อกได้ดีไม่แพ้กัน แถมฟี่รู้สึกว่าเขาจับเส้นได้เรียงสวย เนื้อเขามีความข้นกว่า คนที่มีขนอ่อนขนเส้นเล็กเหมือนฟี่นะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ แทบจะไม่ตกลงมาเลยสำหรับราคา100กว่าบาทนะที่ได้มากับผลลัพธ์แบบนี้ฟี่ว่าจึ้งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ขนเส้นหนาเส้นใหญ่นะคะ เหมือนเวลาตัดคิ้วทีแล้วมีเสียงแกรกอะอย่างนั้นนะฟี่ว่าก็ยังมีความหอยระหว่างวันอยู่ item ตัวต่อไปนะคะ ที่บอกเลยว่าฟี่เพิ่งจะได้ลองรุ่นใหม่ของเขาค่ะ นั่นก็คือ 4U2 Matte Blush สีเบอร์ M54 Someone Special ค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้โอกาสการเป็นปื้นเนี่ยค่ะยากมาก pigment สีเนี่ยคือดีขึ้นมากๆ แล้วก็เนื้อเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ พี่ก็จะแนะนำว่าแตะๆสีของเขามานะคะ แล้วก็เอามาพักๆวนๆไว้ที่หลังมือหน่อย มันจะช่วยทำให้ได้สีที่นัวไม่เข้มจนเกินไป สีที่ได้มาคือแบบน่ารักมาก แต่ความยากของการซื้อ blush on นะ โดยเฉพาะในร้านเครื่องสำอางค่ะ เขาจะเป็นแสงสีเหลืองอะดังนั้นมันจะมีความแบบสีมันจะตรงปกไหมนะ ฟี่ก็พยายามเอา แฟลชจากมือถือค่ะสาดเข้าไปเพื่อให้เห็นสีแล้วรู้สึกว่าสีโทนนี้ถูกจริตมากที่สุดนะคะก็จะมีความเป็นชมพูส้ม coral คือปัดออกมาแล้วดูเด็กดูลดอายุมากๆเลยค่ะโทนสีแบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลืองผิว warm tone ในเรื่องของความติดทนตัวนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะหลังจากที่ฟี่ได้ทดลองใช้แล้วนะติดทนยาวนานมากๆเลยยังไงก็ไปลองหาเลือกซื้อดูกันได้นะคะแต่ส่วนตัวฟี่ก็ยังไม่กล้าซื้อ blush ของเขาที่มีความผสม shimmer นะเพราะรู้สึกว่ามันเม็ดใหญ่มากกลัวมันจะไปเน้นร่องรูขนาดว่าฟี่เป็นคนที่ไม่มีรูขุมขนนะคะแต่เวลาเห็น shimmer glitter ที่มันใหญ่เกินไปก็จะไม่ค่อยกล้าอยู่ดีเพราะกลัวว่าระหว่างวันจนถึงตอนเย็นนะคะมันจะดูไม่สวยดูเยินกว่าเดิมแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แล้วดียังไงก็ลองพิมพ์มาบอกฟี่บ้างนะเผื่อฟี่จะได้ไปซื้อตามค่ะส่วนงานปากในวันนี้นะคะฟี่ใช้ลิปด้วยกันทั้งหมด2รุ่นของเขาค่ะรุ่นแรกค่ะจะเป็น 4U2 You Are Mine สีเบอร์ 19 ของคุณนีน่าค่ะ ตัวนี้นะคะต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดหาซื้อยากแล้วเหมือนทางแบรนด์เขาจะ discontinue ไปแล้วนะคะด้วยความที่เขาขายตัวรุ่นนี้มาเกือบ2 ปีแล้วแหละก็มีการพัฒนารุ่นใหม่ไปนะคะแต่โชคดีว่าฟี่ตุนไว้นะเป็นโทนสีที่แบบสวยมากเลยค่ะมันจะมีความเป็นเหมือนแบบส้มเบจแต่ก็ไม่ได้ติดนีออนแล้วก็ไม่ได้จางจนเกินไปใช้ทาเป็นพื้นสีไปก่อนแล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นเป็น ombre บอกเลยว่าตัวนี้ราคาถูกแล้วก็ดีติดทนปานกลางค่ะแล้วก็ให้ finish มีความเป็นเนื้อ creamy ก็ไม่ทำให้ปากแห้งและถึงแม้ว่าแท่งของเขาจะเล็กแบบนี้ค่ะบอกเลยว่าใช้ได้นานมากราคาเต็มน่าจะประมาณ79 บาทนะคะไม่เกิน101ลองไปหาดูกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีขายแล้วต้องขอโทษทุกคนจริงๆค่ะส่วนลิปตัวที่2นะคะที่ฟี่เอามาทาด้านในทำให้ปากเป็น ombre นั่นก็คือลิป 4U2 Lip Glam Volume 2 สีเบอร์ 08 It's You ค่ะจะมีความเป็นส้มแดงน้ำตาลก่ำๆนะคะเป็นโทนสีที่ดูสวยแพงมากดูหรูเกินราคาไปเยอะเลยค่ะเห็นไหมคะว่าพอใช้2สีนี้ผสมกันนะสวยมากเลยโดยลิปรุ่นนี้นะคะเขาจะมีความเป็น glossy bar ปากฉ่ำๆเนื้อเนียนๆนุ่มละมุนมากใช้เป็นลิปมันที่มีสีได้เลยค่ะช่วยให้ปากเนี่ยเนียนนุ่มไม่แห้งนะคะและด้วยความที่เขาเป็นลิปบาร์มีสีนะคะในเรื่องของความติดทนเนี่ยก็จะไม่ได้ติดทนมากทางนี้ฟี่รู้สึกว่าใช้ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคะหรือว่าใครทำงาน work from home มีเรียนออนไลน์อยากจะทาอะไรบำรุงปากแต่ก็ไม่อยากให้สีปากมันซีดไปตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์แล้วก็ราคาดีมากๆเลยชอบมีโปรในวัตสันด้วยนะยังไงลองไปตามๆกันดูค่ะและไอเทมตัวสุดท้ายนะคะเป็นไอเทมลูกรักของฟี่ตอนนี้เลยค่ะนั่นก็คือ 4U2 Hey Rainbow Liquid Blush ค่ะสีที่ฟี่เลือกใช้วันนี้นะคะเป็นสีเบอร์ 03 Yellow Heart ค่ะ เป็นโทนสีชมพูพีชนะคะ มีความตุ่นๆนิดนึง ไม่มี shimmer อยู่ในตัว blush สีนี้นะคะ ที่ฟี่เลือกใช้ blush สีนี้อย่างแรกก็คือสีมันไม่เข้มโดดจนเกินไป เพราะฟี่อยากจะให้ลุคในวันนี้ที่เด่นก็คือปากค่ะ ก็เลยจะ tone down แก้มลงมา แต่ก็ไม่อยากให้แก้มเนี่ยดูซีด มันจะยังได้ดูมีความแบบสดใสน่ารักแบบวัยรุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าฟี่จะ 30 แล้วก็ตาม แต่วันนี้ก็อยากจะดูแบบประมาณ 20 ต้นๆนะคะ และที่ฟี่เลือกใช้สีนี้นะคะ ก็คือต้องการการหลีกหนีตัวที่มี shimmer ด้วยความที่แป้งวันนี้มันมี shimmer เยอะอยู่แล้วนะคะ ทั่วหน้าก็เลยไม่อยากจะเล่นความวิ้งอะไรให้มันเยอะแยะมากนะคะ มันดูเลอะเทอะก็เลยเลือกใช้สีนี้มา แต้มเล็กน้อยตรงช่วงบริเวณนี้ค่ะ เพิ่มความมีมิติของใบหน้า ในเรื่องของ pigment สีตัวนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เข้มมากจนเกินไป บิวได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวเป็นปื้นนะคะ การปัดแก้มเนี่ยก็จะช่วยทั้งในเรื่องของความสดใส และก็ยังช่วยปรับรูปหน้าของเราให้ดู shape ขึ้น ให้ดูกว้างขึ้นได้แล้วแต่ที่เราต้องการเลยค่ะ ความติดทนบอกเลยว่าติดทนยาวนานมาก จะลงก่อนลงแป้งก็ได้หรือจะลงหลังลงแป้งก็ได้เช่นกันค่ะ แต่วิธีที่ฟี่จะแนะนำก็คือให้ใช้เป็นการ tap เบาๆ ไม่ปาดไม่ถูนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไปรบกวนแป้งหรือรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรก็ตาม ที่เราลงไปก่อนหน้านี้แล้วมันอาจจะจับตัวเป็นก้อนได้ หรือว่ามีความเคลื่อนตัวไม่สวยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ 4U2 ทั้งที่เพิ่งออกใหม่แล้วก็ตัวที่ฟี่ได้มีไว้ครอบครองก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างถูกใจกันไหมคะ ส่วนตัวแล้วฟี่ชอบลุคนี้มากๆเลยนะ มันเป็นเหมือน everyday look เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะฟี่ก็จะแต่งหน้าโทนสีนี้ก็จะหยิบปัดแก้ม หยิบลิปของเขามาใช้บ่อยๆ และที่สำคัญตัวเจลปัดคิ้วของเขาเนี่ยทำให้ฟี่ลืมการใช้ Benefit ไปได้เลยค่ะด้วยความที่ราคาน่ารักแบบนี้นะก็อยากจะหยิบใช้บ่อยๆ เพราะว่าผลลัพธ์ของเขาก็จึ้งไม่เบาเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ฟี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เราก็มาเช็คผิวกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ ฟี่แต่งหน้าเสร็จตั้งแต่ตอนประมาณ 10 โมงนะคะ ก็ผ่านมาเป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ มีความมันความ glow ฉ่ำเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะตรงบริเวณจมูก ตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มเนี่ยดูผิว sheen สวยกำลังดีนะคะสำหรับผิวฟี่ที่เป็นคนผิวปกติค่อนไปทางแห้งเนี่ย ส่วนตัวแล้วฟี่ชอบ finish แบบนี้ค่ะ แต่ตรงจมูกเนี่ยอาจจะฉ่ำไปสักนิดนึงเนาะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับการแต่งหน้าที่เกิน 4-5 ชั่วโมงมาแล้วในอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเรา สิ่งที่พี่สังเกตนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้ละเอียดขนาดนั้นไหม คือความ shimmer ของเขาอะค่ะ ที่เขาบอกว่าจะช่วยกระจายแสงทำให้ผิวผ่องสว่างนะ ส่วนตัวฟี่คิดว่ามันเยอะเกินไปค่ะ เนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็นแบบ shimmer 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 มันจะเกินกว่าคำว่าสวยไปสักนิดนึงนะคะ ในด้านที่ใช้พัฟนะ ส่วนด้านที่ใช้แปรงอะค่ะ ตัว shimmer เนี่ยจะกองที่ผิวมาแค่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นฟี่คิดว่าแป้งตัวนี้ถ้าจะใช้นะ ใช้กับแปรงจะดีกว่าพับของเขาเนี่ยฟี่ว่ามันไม่ค่อยใส่เข้าไปในรูขุมขนนะคะ ส่วนในเรื่องของการปกปิดนะคะ คือตั้งแต่ตั้งต้นมาแล้วเนี่ยมันก็ปกปิดแทบจะไม่ได้นะคะ พอเวลาผ่านไปการปกปิดก็แทบจะไม่มีเลยนะ เดี๋ยวยังไงรอบ2ที่เช็คกันนะฟี่จะเอาหน้ากากมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ แต่โดยรวมตอนนี้นะคะที่เห็นจากกล้องนะก็ดูไม่แย่ค่ะ ออกมากำลังดี แต่ทั้งนี้นะคะจนถึงตอนนี้ฟี่ก็ยังรู้สึกว่ามันสบายผิวจริงๆค่ะ ไม่หนักหน้าแล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งไปกว่าเดิม นี่ก็คือหน้ากากผ้าที่ฟี่ใส่ในวันนี้นะคะ สังเกตว่าตรงนี้สะอาดมากเลยนะ แต่ตรงช่วงบริเวณจมูกค่ะ แล้วก็ตรงลิปสติกนะคะ ก็จะมีติดออกมาประมาณนึงนะ แต่ทางนี้ดูที่ผิวหน้าก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีการปกปิดอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เท่ากับตอนแรกนะคะ เดี๋ยวฟี่จะซูมจมูกให้ดูใกล้ๆค่ะ รูขุมขนเนี่ยดูเด่นชัดขึ้นนะคะ ส่วนผิวก็จะดูมีความ glow ฉ่ำๆขึ้นมานะคะ แต่ฟี่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าข้างที่ใช้พับลงอะค่ะ สังเกตมาว่าข้างเนี้ยมันจะไม่ค่อยดู glow ขนาดนั้น แต่ส่วนข้างที่ใช้แปรงลงแป้งเนี่ยมันจะดูมีความแบบฉ่ำมากกว่า ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าแปรงเนี่ยมันจะไม่ได้อัดแป้งเข้าไปได้แน่นเหมือนกับการใช้พับดังนั้นประสิทธิภาพในการควบคุมความมันใดๆก็จะไม่เท่ากับข้างที่ใช้พับนะคะ แต่โดยรวมแล้วฟี่ชอบด้านขวามากกว่า บอกเลยว่าความ shimmer ของเขาเนี่ยค่ะมันเยอะมากเลยอะ่ะ โดยเฉพาะข้างที่ใช้พับนะ ข้างที่ใช้แปรงเนี่ยไม่ค่อยมี shimmer กองอยู่ ส่วนเรื่องการปกปิดจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือหลุดไปหมดแล้วแหละ ก็จะขอสรุปเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครเป็นคนที่ผิวดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากหาแป้งที่มันสบายผิว แล้วก็ให้มันมีความฉ่ำๆ glow นิดนึงในตัว finish นะคะ แล้วก็ไม่อยากลงแป้งที่ทำให้รู้สึกหนักหน้า ต้องการการปกปิดเล็กน้อย แป้งตัวนี้หาทำได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีรูขุมขน เป็นคนที่มีรอยสิว แล้วก็มีผิวผสมผิวมันนะคะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ จะแนะนำเอามาใช้เป็นบางจุด เอามาทำแทนไฮไลท์แบบนี้ยังโอเคมากกว่าค่ะตัวคิ้วเห็นไหมยังเป๊ะปังอยู่เลยอะสีแก้มนะคะมีติดแบบชินๆมากๆในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าของจริงเนี่ยยังเหลืออยู่หน่อย นี่ก็เป็นการเช็คผิวโดยรวมทั้งหมด แล้วยังไงเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย